เจ็บใหญ่ใดความไข่อย่าให้มีเพิ่นว่านะครับ น้องปริชาก็ขอตัวก่อนนะจ๊ะขอบคุณมากครับน้องปริชาตินะครับ กับปลูกแต่ พวกกฤษณากันเนาะกฤษณา แล้วก็ต้นสะเดาหวาน เขาก็มาเฮ็ดงานทางด้าน นี่แหละทางโทรศัพท์เท่านี้แหละนะครับเฮ็ดทางนี่แหละเล่นงาน พี่น้องยังอยากคุยยังอยากคุยยังอยากทักอยู่ครับบ่รู้ว่าจะไปได้จังไหน นะครับ เมื่อพี่น้องยังอยู่ เนี่ยสวนใกล้ๆบ้านนี่ครับตอนนั้นสวนที่ น้องพิมพ์ไปเบิงเนี่ยครับเป็นสวน ที่ ถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับถ่ายดูได้กับย่านพี่น้อง เบื่อในการในสวนนะครับเนาะ เคยไปอยู่นะ กับคุณในทางนครปฐมนะมีคนหนึ่ง คุณ อย่างไก่แต่ที่เข้าก็จะเอาเขาไปให้ เป็ดไก่กิน นะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็ตอบ4-5ท่านนั่นแหละคือจังส่งคลิปต่อไป นะครับส่งคลิปต่อไป ถ้าเพื่อนยังบ่ทันมาตอบ ไปกันนะพี่บ๊ายบายครับโชคดีมีความสุขครับ <coughs> สวัสดีครับนะครับ คุณแม่นะลิศรานะ ขยันกำลังอดทนนะทำก็ต้องอดทนนะครับ ความอดทนเท่ากับ มุ่งมั่นจะมีมานะยางหน้าก็งามนะครับ ยางหน้านี่ก็งามนะถ้ายางหน้าเขาปลูกทีเนี่ยมันจะต้นน้อย คู่กับยานเล็กหน่อยลงมาเล่นน้ำเล่นน้ำเปียกแฉะ นะครับระมัดระวังในการย่านลื่นล้มอย่างนี้ครับ คู่มันก็เลยปิด เนี่ยแถวเรนูนี่จะมี บางครั้งก็จะเห็นบ้านใหม่ บ้านใหม่บ้านเรือนไทยนะครับ ทั้งชลบุรีนี่ทั้งไหนนี่ละนะจำบ่ได้ น้องนกนะไปเล่นน้ำเพลินเรื่อยอยู่ นะครับ38 นาทีเนาะก็ผมจะคุยอยู่45 นาทีนะครับคุยจาก45 นาที ก็ อีกบ๊ายบายครับครับโชคดีครับเมื่อหน้าจะทายให้เบิ่งเด้อนะครับเนาะ ทายสวนใหม่ให้เบิ่งนะครับ ร่วมนะครับเราต้องเข้าถึงและก็มีส่วนร่วมทำงานควบคู่กันไปกับ ทำโพสต์ทำคลิปนะ ต้นสูงแล้วก็ต้นใหญ่เนาะ สวัสดีทุกคนในห้องค่ะ รับน้ำท่วมคืออย่างการมีส่วนร่วมก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ นะครับ ก็สองอย่างทั้งควบคู่กันไปถ้ามองเห็นแล้วก็แต่ไม่เห็นสวนหลายคลิปก็เลย กลับมาโอ้สวนนั้นบ่ท่านไปบ่ได้ไปขายทายครับ สงสัยเพิ่นจะลบแล้วครับไปทุกนี้สวนทาง รักๆกอดๆทุกท่านนะคะคุณปริชัดเนาะ นะครับ เราก็จะ ในความท้าทายในการทำ ในความท้าทายในการทำทายกัน ปังๆนะครับนะครับปังๆนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เลี้ยวกับโบนัสโอ้วันจะเลี้ยวกับโบนัสเนาะ ถ้าผ่านกับเลี้ยวโบนัสก็เร่งเลี้ยวเข้าไป นะ บางครั้งก็ คอมเมนต์ก็จะวิ่งเนาะคอมเมนต์จะวิ่งบางทีก็บ่วิ่งเขาไปกดก็วิ่งเอา คุณประท้วงสวนหลังภายหลังมันนะครับเข้าไปอ่านหนังสือ นะ อาจจะบ่มีผู้รบกวน มองอ่านหนังสือของเด็กเขาก็จะไปก่อนเพื่อนไปเพราะใด นะต้องทำมาหากิน กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาอิ่มๆก่อนเพื่อนไปก็เห็น ไปเบิ่งในการเพิ่นถ่ายรูปในการแต่งงานแน่เนาะ ก็ไปเห็นผมก็ลง อะคาพาโดนะเพราะอะคาพาโดก็มีนะครับ ก็ปลูกผสมผสานไว้เป็นส่วน กลุ่มของการซ่อมแซมเนี่ยเพิ่นก็มีกลุ่มของการซ่อมแซม ในกลุ่มเสื้อผ้าจังซี่เพิ่นก็เดียเพิ่น เฮาเป็นลูกอีสานเฮาก็แต่งตัวจังซี่ล่ะ การแต่งตัว เว้าเลยว่าเกษตรกรเฮานี่เฮาเฮ็ดอันใดแน่เนาะเฮาต้องมีหลักแรงที่เป็นลายลักษณ์อักษรไว้นะเป็นต้นมี หาตัวตนให้พ่อคนว่าหาตัวตนให้พ่อ <laughs> ตัวตนอยู่ซ้ายเฮาหาเบิ่งตัวตนเฮาเฮ็ดจังได๋เฮาจะเห็นตัวตนเฮา นะเฮาก็ ต้อง ขยัน จักไปทางไหนผู้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นก็อยู่ทางนครปฐมนะ ก็ขอบคุณครับคุณน้องนกเนาะน้องนก ก็เป็นแต่อาจกดไปอาจจะเป็นสแปมนั่นก็ไปได้เป็นได้ เอาบ่ต้องไปกดหัวใจแต่เวลามาตอบเพื่อน ก็ตอบอยู่ตรงที่ละมีรายได้คือกันนะครับการไลฟ์สดก็มีรายได้ ถ้าเฮา หันเฮาว่างๆแล้วก็ขึ้นไลฟ์สดให้มื้อนึง นะครับฝนก็ตกหนักเนาะฝนตกหนัก ตกเบิดคืนน่ะจนสอดแจ้ง ก็ถึงว่าความสำเร็จต่อไปเฮาก็ต้อง มีงานเกิดงานขึ้น งานเฮาก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ งานเฮาก็จะเพิ่มขึ้นไปเลย นะน้องๆนะน้องๆเพื่อนๆทุกคนถ้าชาวครีเอเตอร์เนาะ ก็ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณกลัวทมเนาะคุณปทุมมาโอ้ขอโทษคุณปทุมมามันคุณกทม คุณปทุมมาเนาะผมก็ดีใจนำนะปลูกไป นะ จากนั้นเขาก็อาจจะมีกลุ่มเนาะก็ต้องหาเพื่อนไปหลายๆ แถวนี้ยางหน้าโอ้คุณละอองเนาะคุณละอองวรรณพันธ์ กับทางเดียวกันกับคุณละอองคนละเพิ่นมีความสำเร็จเนาะมี อย่างเนาะ stream เนาะ น้องพิมพ์ก็ผ่าน stream นะครับผ่านครับยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ <coughs> ก็ ให้ผ่านเดินทางปลอดภัยทุกคนทุกคน คุณบุญเลี้ยงนะ บุญเลี้ยงลำชัยภูมินะครับ ถ้า ตรงที่จะทำได้เนาะ ก็เพื่อนก็คงเข้าใจนะผู้ที่กดได้ก็กดเอาเพื่อนนะครับ ผู้ที่คอมนะครับ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมน้ำเป็น ไปเรียนงามๆน้ำปลูกต้นไม้เฮ็ดเป็นดีแหละครับดี สนับสนุนถ้าปลูกไว้เลยครับต้นพะยุง บ่ว่าพะยุงบ่ว่าต้น จุดไปเรื่อยๆจังจะติดนะถ้าติดแล้วก็จะมีพี่น้องปองปายหลาย แต่สักวันหนึ่งเขาต้องไปร่วมตัวกันแล้ว แต่ละสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์ เอาเฮ็ดจังไหนเขาจะ ให้มีผู้ติดตามหลายขึ้นหลายขึ้นแต่ละสัปดาห์สัปดาห์ไป นะครับ งานกดได้ก็กดเอาโยงเอาเพื่อนนะผู้ที่โยงว่าได้ก็ เพื่อนเขาก็บอกแล้วนะผมเพื่อนผมจะกดโยงมาได้เมื่อก่อนจะกดโยงได้ เป็นสิบสิบท่านก็กดโยงกับน้องประทวนแล้วกัน ยังนะ ก็ คงจะ ไลฟ์สด คลิปนี้ก็จะคงเพียงแค่นี้ก่อนแต่ส่วนมากก็จะเป็นปูนเป็นเหล็กไปแล้วนะ ดีแล้วเฮามีทีไว้เฮาปลูกไว้เลยหนึ่งไร่นี่ก็โอ้งามครับดีน้องพิมพ์นะสนับสนุนเด้อนะครับ ต่อไป อนาคตข้างหน้าก็จะเป็น เดี๋ยวเฮาจับทางไหนเฮาต้องเฮ็ดกลุ่มนะ พอเฮา จับทางนี่ก่อน นั่นนี่ ก็ไปเดินรอบอยู่ตั้งแต่ก็ไปเดินยุ่งหลาย ยุ่งหลายก็ทายไปได้มากก็จะออกนะขอบคุณหลายๆครับที่ไปสอบไปทางไปเล่นทางมุกดาหารก็มีความสำเร็จอีก <laughs> ไปเล่นทางมุกดาหารก็ไปพอคุณแม่ครับ เพิ่นก็มีความสำเร็จนะก็เจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีเพิ่นว่านะครับ น้องปริชาก็ขอตัวก่อนนะจ๊ะขอบคุณมากครับน้องปริชาตินะครับบริสุทธิ์นะครับเนาะ มาส่งพลังบวก ทางนี้ก็เป็น ที่คือในหลายกับ กลุ่มของเพื่อนก็จะขยายขึ้นเป็น 1,000 2,000 3,000ขึ้นไป 4-5,000หรือเป็นหมื่นนะครับเอาไปลงอันใหม่ลงไปต่อไปแล้วครับ ไปเบิ่งคลิปเก่าเพื่อนยังบ่ทันตอบเลย นะ ให้เพื่อนตอบแต่ละสักหนึ่งรายถูกแล้วครับ เอาไร่หนึ่งครับเฮาก็ดูแลอยู่นั่นครับนะเฮ็ดเลี้ยวกับโบนัสโอ้วันจะเลี้ยวกับโบนัสเนาะ ถ้าผ่านกับเลี้ยวโบนัสก็เร่งเลี้ยวเข้าไป นะ เหมือนพี่หมวดว่านแหละครับกดบ่ขึ้นครับ ไปกดหัวใจนี่ขึ้นอยู่ปั๊บแต่ถ้าไปกดตอบนี่ จะไปกดหัวกับปลูก แต่ต้นไม้นะปลูกแต่ต้นไม้ เฮ็ดเป็นสวนไม้สวนไม้ สวนหนึ่งก็จะมีแต่สวนเข้าใจนะครับ เวลาเข้าไป จับโยงจับมือบ่ได้เขาก็ตอบอยู่ข้างนอกนะ คอมเมนต์อยู่ที่โยงได้กูเบิ่นี่กดโยงบ่ได้คือกัน <coughs> เป็นบางท่านนะครับเป็นบางท่านกันครับไปคือในไลน์กับ กลุ่มของเพื่อนก็จะขยายขึ้นเป็น 1,000 2,000 3,000ขึ้นไป 4-5,000หรือเป็นหมื่นนะครับประมาณจาก5 โมงนะครับ